เซียนแปะโรงสี หรืออาจารย์โง้วกิมโคย เป็นชาวจีนที่มีความชำนาญด้านพิธีกรรม ความเชื่อจีน และฮวงจุ้ย ยันต์ฟ้าประทานพร เป็นยันประจำตัวของท่าน เซียนแปะโรงสี ได้รับความเคารพบูชาในหมู่นักธุรกิจที่มีเชื้อสายจีนตลอดมา นามเดิมของเซียนแปะโรงสี คือ นายกิมเคยแซ่โง้ เป็นชาวจีนเดินทางเข้ามายังประเทศไทยเมื่ออายุได้ราว 10 ปี ต่อมาประกอบอาชีพรับจ้างทั่วไป ค้าข้าวเปลือก เมื่อตั้งตัวได้จึงร่วมหุ้นก่อตั้งโรงสีข้าวบริเวณปากคลองโพล่าง ปัจจุบันก็คือตำบลบางเดื่อ อำเภอเมือง ปทุมธานี เมื่ออายุได้ราว 22 ปี ท่านได้สมรสกับนางนวลศรีเอี่ยมเข่ง มีบุตรธิดารวม 10 คน ในจำนวนนี้เสียชีวิตตั้งแต่ยังเด็ก 4 คน หลังจากนั้นท่านได้ตั้งกิจการโรงสีของตนเอง บริเวณปากคลองเชียงราก ใกล้กับวัดศาลเจ้า พร้อมทั้งได้รับสัญชาติไทย และเปลี่ยนชื่อเป็นนายณทีทองสิริ ท่านมีความสำคัญมากต่อการดำเนินงานของวัดศาลเจ้า บูรณะซ่อมแซม และจัดการพิธีกรรมต่างๆ นอกจากนี้ท่านเป็นผู้มีความเมตตา ชอบช่วยเหลือ และให้คำปรึกษาด้านความเชื่อจีน จึงทำให้มีผู้ศรัทธาทั่วไป ท่านเสียชีวิตลงเมื่อปีพุทธศักราช 2526 ด้วยวัย 85 ปี ที่โรงพยาบาลพญาไท ปัจจุบันศาลเจ้าของท่านตั้งอยู่ที่ศาลาณทีทองสิริ ภายในวัดศาลเจ้า จังหวัดปทุมธานี สำหรับท่านที่มีความศรัทธา สามารถเดินทางไปไหว้ขอพร ได้ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาจนถึงเวลา 17 นาฬิกา โดยที่ศาลเจ้าจะปิดทุกวันจันทร์
กินไม่ด้วยนะ จะจักก่อนก็ได้